สรุปประเด็นโรแบร์โต ฟิมิโนหลุดทีมชาติบราซิลชุดลุยศึกฟุตบอลโลก ทีมชาติบราซิลนะครับเพิ่งประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ขุนพลชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทีมของตีเต้นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรพลิกโผมมากเท่าไหร่นักนะครับมีแค่รายชื่อเดียวครับที่ผู้คนเนี่ยต่างพูดถึงว่าเฮ้ยหลุดเฉยเลยนั่นก็คือโรแบร์โต ฟิมิโนนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งเราก็จะพามาดูนะครับว่าใน ยี่สิบหก ขุนพลที่เพิ่งประกาศรายชื่อไปในส่วนของกองหน้านะครับมีใครกันบ้างอ่ะคนแรกนะครับก็เป็นแอนโทนีจากแมนยูนะครับต่อมาก็คือกาเบรียลเซซุสและกาเบรียลมาติเนลลี่จากอาร์เซนอลเนย์มาร์จากปารีสแซงต์แชร์กแมงเปโดรจากฟลามิงโกราฟินญาจากบาร์เซโลนาริชาริสันจากท็อตแนมฮอสเปอร์โรดิโกและวินิซิอุสจูเนียร์จากเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับแหมก็เรียกได้ว่าตัวตึงๆทั้งนั้นเลยซึ่งฟอร์มของโรเบโต ฟิมิโนในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับลงเล่นไป สิบเก้า นัดนะครับยิงได้ แปด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ในทุกรายการและในส่วนของทีมชาตินะครับฟิมิโนถือว่าเป็นนักเตะขาประจำของทีมชาติบราซิลเลยก็ว่าได้นะครับโดยเขาเนี่ยลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับลงเล่นไป ห้าสิบห้า นัดยิงได้ สิบเจ็ด ประตูซึ่งตลอดที่ผ่านมานะครับเขาก็ถือได้ว่าเป็นกำลังหลักของทีมชาติบราซิลนะครับก็ไม่แปลกครับที่ผู้คนเนี่ยจะตั้งคำถามและเป็นประเด็นกันนะครับว่าทำไมฟิมิโนถึงหลุดทีมชุดลุยศึกฟุตบอลโลกทำไมไม่ติดเออหลุดเฉยเลยอะไรเงี้ย ในส่วนคุณภาพหรือฝีเท้าของฟิมิโน่เนี่ยอันนี้ก็ได้รับการยอมรับนะครับว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นยอดคนหนึ่งเลยแต่ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าทีมชาติบราซิลชุดนี้เนี่ยโอ้โหนักเตะที่ขึ้นมาใหม่มันก็ร้อนแรงเหลือเกินเนาะเออหลายๆคนเนี่ยตัวตึงกันทั้งนั้นเลยนั่นเลยครับเมื่อตัวเลือกมันมีเยอะแล้วโควต้ามันมีจำกัดใช่ไหมครับโค้ชเนี่ยก็ต้องเลือกผู้เล่นที่แบบฟอร์มดีที่สุดนะในการที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกซึ่งคำถามที่ว่าทำไมเพราะอะไร ฟิมิโน่ถึงไม่ติดนะครับ อ่าอันนี้ก็ต้องไปดูบทสัมภาษณ์ของตีเต้นะครับโค้ชของทีมชาติบราซิลชุดนี้โดยตีเต้นะครับได้ออกมาเผยสาเหตุที่ตัดสินใจไม่เรียกชื่อของโรเบโต ฟิมิโนติดทีมชุดนี้นะครับซึ่งคนที่เข้ามาแทนก็คือกาเบรียล มาติเนลลี่ของอาร์เซนอลนั่นเองโดยตีเต้นะครับได้เผยว่าการที่ผมเรียกมาติเนลลี่เป็นหนึ่งนักเตะชุดลุยศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าผมชอบความดุดันที่เขามีเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพซึ่งกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดอาร์เซนอลที่เป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในตอนนี้เขาทำได้ดีมากๆในจังหวะดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งและอีกอย่างเขาก็มีความเร็วที่สามารถโจมตีคู่แข่งได้ตีเต้เผย อ่านั่นแหละครับในเรื่องของความดุดันความเร็วหรือฟอร์มในตอนนี้นะครับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ดูจะเหนือกว่าโรเบโต ฟิมิโนนะครับแต่ในเรื่องของประสบการณ์นะครับฟิมิโนก็เหนือกว่าอยู่แล้วครับในเรื่องนี้ก็แล้วแต่โค้ชเลยนะครับว่าจะเลือกทางไหนอ่ะต่อมานะครับเรามาฟังความรู้สึกของโรแบร์โต ฟิมิโนกันนะครับว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อไม่มีชื่อไปลุยฟุตบอลโลกครั้งนี้โดยฟิมิโนเนี่ยได้เผยว่า อ๋อผมผ่านมาเพื่อที่จะกล่าวขอบคุณสำหรับข้อความที่น่ารักทั้งหมดฟุตบอลโลกเนี่ยคือความฝันของนักเตะทุกคนและสำหรับผมมันจะไม่แตกต่างไปจากเดิมเมื่อวานสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่จินตนาการหรือตามฝันสำหรับชีวิตของผมแต่ผมสามารถมองย้อนกลับไปและรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอนุญาตให้ผมเนี่ยได้ดำเนินชีวิตตามฝันนั้นเช่นเดียวกับคนอื่นๆอีกมากมายผมขอใช้โอกาสนี้เพื่อแสดงความเคารพและแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติมันจะเป็นเกียรติเสมอที่ได้ทำหน้าที่ให้กับประเทศของผมอ่ะและนั่นก็คือส่วนหนึ่งของข้อความที่โรเบโต ฟิมิโนได้โพสต์ผ่าน Instagram ของเขานะครับนั่นแหละครับด้วยอายุของเขาที่ค่อนข้างเยอะแล้วเนาะก็น่าเสียดายเหมือนกันนะที่ไม่ได้เป็นลุยศึกฟุตบอลโลกอะ่ะซึ่งถ้าได้ไปนะก็อาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาเลยก็ได้นะครับนะก็เรียกได้ว่าน่าเสียดายมากๆแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงคิดว่าฟิมิโน่เนี่ยควรหลุดจากทีมลุยบอลโลกไหมหรือว่าที่เขาเลือกมาเนี่ยก็เหมาะสมแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน